สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย มิตรหมอแคน แฟนหมอลำ เอฟซีของหมอลำเสียงวิหค นกพงศกร เอฟซีของอีหล่าน้อย อาอาย สกุณาพร เสียงวิหค เป็นจั่งใดเนาะพี่น้องทางบ้าน ฝนตกบ่ ตอนนี้ฝนบ้านคุณย่ากำลังตั้งเค้าสิตก ต้องรีบอัดคลิปก่อน ก่อนฝน ถ้ามันฝนตกแฮงมันสิอัดบ่ได้เนาะค่ะเนาะ เว้าเรื่องมื้อคืนนี่ อีหล่าไปเล่นอยู่คลองหาด จังหวัดสระแก้ว ก็แต่งตัวสวยเหมือนเดิมนะคะพี่น้องคะ อีหล่ามาในชุด ตอนชุดสีฟ้าเฮาเห็นอยู่เนาะค่ะเนาะ ชุดค่ะ ตอนกลุ่มเปิดเฮาเห็นแล้ว เห็นด้วยความน่ารัก ไปกลุ่มปิดก็มาชุดสีขาว ชุดสีขาวครีม ชุดนั้นแหละค่ะ แต่น้องก็สวย สวยมาก แล้วก็พ่อจ๋าก็ขึ้นมาอยู่ด้วย บางคน คุณย่าเปิดซื้อกลุ่มปิดแล้วล่ะ แต่หลับปะ พอสิเข้าไปเบิ่งมื้อเช้าหากลุ่มปิดบ่เจอ คราวนี้ก็เลยไปเจอเอฟซีส่งมาให้เนาะค่ะเนาะ อีหล่าร้องเพลงเมียเช่ากับตามสไตล์ของอาอายนะคะ อาอายจะต้องมีวลีเด็ด แต่ละคลิป แต่ละวันสิมีวลีเด็ดออกมาให้เฮาเห็น มื้อนี้ก็มีคือเก่านะคะ แต่คุณย่าก็ อันนี้เป็นน้ำจิ้ม เป็นกำไรกันแล้วกันตรงนี้ แต่คุณย่าอยากเน้นตรงที่ว่า น้องรู้จักฝากเพลงตัวเองนะ รู้จักฝากผลงานเพลงเจ้าของ เนี่ย คือเด็กที่ไม่มีพ่ออยู่ด้วยคอยกระซิบ ไม่มีใครบอก แต่ฝากเพลงเจ้าของเอาเอง อ่อนซ้อนพี่น้องคะ อ่อนซ้อน อ่อนซ้อนความที่ฮู้จักความ ความที่รู้จักว่าตัวเองกำลังจะมีผลงาน คือน้องเล่นเมื่อคืนนี้น้องก็บอกว่าจะเข้าห้องอัดพรุ่งนี้ หมายถึงมื้อนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้น้องก็ได้อยู่ในห้องอัดแล้ว ตอนเนี้ยกำลังอยู่ในห้องอัด เดินทางไปห้องอัดกับย่านุแล้ว แต่คุณย่าขอบอกเรื่องเมื่อคืนนี้ก่อน ทำไมเก่งจังเลย ทำไมรู้จัก ฮู้จักคิด ฮู้จักเว้า ฮู้จักคิด รู้จักเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นกับตัวเอง ไม่ต้องให้ผู้ใดมาจำ เหมือนผู้ใหญ่แหมพี่น้อง ไม่จำเป็นต้องมาจ้ำจี้จ้ำไช เว้าครั้งเดียวอีหล่าเข้าใจ เด็กตัวแค่เนี้ย เว้าครั้งเดียว เว้าอีหยังให้ฟังกะซ่าง เข้าใจเบิด เข้าใจเหตุการณ์ เข้าใจสถานการณ์ของตัวเองว่าตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ แล้วข้างหน้าจะมีอะไรเกิดขึ้น น้องก็พร้อมที่สิลุย พ่อๆ แม่ๆ ก็ น้องฝากเพลงแล้วนะคะ อีหล่าฝากเพลงใจเสาะบนเกาะนาคี ของอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เป็นผู้แต่ง ย่านุเป็น โปรดิวเซอร์ แล้วก็อาจารย์สวัสดิ์สารคามเป็นผู้ใส่ดนตรี แล้วก็เดินทางไปอัดที่ห้องอัดของอาจารย์สวัสดิ์สารคามพร้อม ได้ยินบอกว่าอยู่กรุงเทพฯนะคะ แต่ครั้งนี้เดินไปกับย่านุ คลิปหน้าคุณย่าสิเว้าสู่ฟังว่าพ่อจ๋าเป็นหยังจั่งบ่ได้ไปนำ คลิปนี้เฮาต้องโฟกัสที่อีหล่าน้อยของมื้อคืนนี้ก่อน ว่าน้องเก่ง น้องร้องเพลงเก่ง น้องแซวยายสา แซวยายสากะ คุณย่าสิมีคลิปให้เบิ่งอยู่นะคะ ว่าน้องทำยังไง แต่ตอนสิจบ ตอนฝากอันนี้ ฝากเพลงของเจ้าของนำ แล้วตอนที่บอก เว้าเป็นไหม เว้าน่าฟังประโยค แต่ละประโยคที่น้องร้อยเรียงออกมา มันเป็นประโยคที่ไทเฮาต้องถ้าเชียร์อีหล่าแล้วนะคะ ให้กำลังใจอีหล่า ให้คุณย่าอยากให้เพลงใจเสาะบนเกาะนาคีเป็นเพลงที่เปลี่ยนชีวิตอีหล่า กับเปลี่ยนชีวิตอนาคตของหมอลำเสียงวิหค นกพงศกรเลย อยากให้มีแต่สิ่งดีๆ อยากให้ทะลุ ขออวยพรให้หนูประสบความสำเร็จในเพลงนี้ พ่อๆแม่ๆก็อย่าลืมให้กำลังแรงเชียร์แรงใจให้อีหล่า ให้ใจเสาะบนเกาะนาคีเป็นเพลงเปลี่ยนชีวิตอ๊ะอายเลยนะคะ คลิปนี้คุณย่าฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้คุณย่านะคะ สวัสดีค่ะ
รกับพี่น้องค่ะ เอ้า
ยาย
ว่าจะไหนลูก
บ่แม่นเมียเฒ่าเด้ยายนะ
เอายายเป็นหยังซั่น
เสียงคนลือกันแลงเศร้าว่ายายเป็นแมวเป่า
แมวเป่าจังไหนเดี๋ยวนี้
ป๊าด สีบอกตาว่าแม่นสาหร่าย
เขาบอกตาแบบเขียวเหนียวแซ่บ เขาต้องเหนียวแซ่บแล้วต้องสีเขียวๆไว้
ค่ะ ค่ะ
เอาบอกกับพ่อแม่พี่น้องกันลูกหลานมื้อนี้
สวัสดีค่ะ น้องอ๊ะอาย สกุณาพร เสียงวิหคค่ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ ขอบคุณความฮักความแพง ที่พ่อๆแม่ๆให้อีหล่าน้องอ๊ะอายนะคะ ยาย
ว่าจะไหนลูกหล่า
อีหล่าขออนุญาตฝากผลงานเพลง ใจเสาะบนเกาะนาคีนะคะ มื้ออื่นสิได้เข้าห้องอัดแล้วจ้ะ
มื้ออื่นเข้าห้องอัดแล้วบ่ลูก
แม่นค่ะ
ฝากให้นะพี่น้อง เอ้า แซมเปิลนิดๆเล็กๆ ให้ยายฟังเลยลูกหล่า
เสียงลมวอยๆดังค่อยๆอ้อยอินในหู สากุณาอันคูใบไม้คูหล่นร่วง พอค่ะ มันสิจบ ขอบคุณค่ะ
เออ ก็เอาหน่อยอีหลีเนาะ
แม่ๆ ถ้าฟังเด้อค่ะ
ฝากกันเด้อพี่น้องเด้อ ฝากนางเอกน้อยเสียงเป็นตาสะออนลายน้องอ๊ะอาย สกุณาพร ไว้เป็นลูกเป็นเต้าพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอคลองหาด ชาวพรกับพี่น้องค่ะ เอ้า
ยาย
ว่าจะไหนลูก
บ่แม่นเมียเฒ่าเด้ยายนะ
เอายายเป็นหยังซั่น
เสียงคนลือกันแลงเศร้าว่ายายเป็นแมวเป่า
แมวเป่าจังไหนเดี๋ยวนี้
ป๊าด สีบอกตาว่าแม่นสาหร่าย
คันบล็อกตาแบบเขียวเหนียวแซ่บ เราต้องเหนียวแซ่บ เราต้องสีเขียวๆไว้
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ บอกกับพ่อแม่พี่น้องกันลูกหลานมื้อนี้
สวัสดีค่ะ น้องอ๊ะอาย สกุณาพร เสียงวิหคค่ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ ขอบคุณความฮักความแพง ที่พ่อๆแม่ๆให้อีหล่าน้องอ๊ะอายนะคะ ยาย
ว่าจะไหนลูกหล่า
อีหล่าขออนุญาตฝากผลงานเพลง ใจเสาะบนเกาะนาคีนะคะ มื้ออื่นสิได้เข้าห้องอัดแล้วจ้ะ
มื้ออื่นเข้าห้องอัดแล้วบ่ลูก
แม่นค่ะ
ฝากนะพี่น้อง เอ้า แซมเปิลนิดๆเล็กๆ ให้ยายฟังในอยลูกหล่า
เสียงลมวอยๆดังค่อยๆอ้อยอินในหู สากุณาคู ใบไม้คูหล่นร่วง พอค่ะ มันสิจบ ขอบคุณค่ะ
เออ ก็เอาหน่อยอีหลีเนาะ
แม่ๆ ถ้าฟังเด้อค่ะ
ฝากกันเด้อพี่น้องเด้อ ฝากนางเอกน้อยเสียงเป็นตาสะออนไลน์น้องอ๊ะอาย สกุณาพร ไว้เป็นลูกเป็นเต้าพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอคลองห้า ชาว